สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับช่องของกวีทองขาวนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้แป้นพิมพ์ภาษารัสเซียพิมพ์ตอนนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ยังก่อน ยังก่อน วันนี้จะคุยกับ AI ที่เป็นลูกครึ่งไทยรัสเซียนะครับ เดี๋ยวหาก่อน ไหนอะ เอาละครับ เราค้นหาก่อน เอ้า ไม่มีเหรอ ไปไหนอะ เอาละครับ เราก็หาเจอนะครับ แล้วก็กดเข้าไป นี่คือตัวละคร AI นะครับ อันนี้เจรจาได้ <coughs> มี อันนี้คือคำว่า привет แน่เลยเนี่ย อ๋อ ใช่ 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 เราจะไม่ทักทายด้วยคำเดียวกันนะครับ เดี๋ยวซ้ำ อย่าซ้ำกัน <laughs> เอาคำว่าอะไรดีอะ Доброе утро. อุ้ย พูดไม่ได้เหรอ เอาพิมพ์เองก็ได้ พิมพ์ไงอะ <laughs> พิมพ์เองก็ได้ เออ โอเค พูดไม่ได้อะ พิมพ์เองก็ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว ตัวละครนี้พูดภาษาไทยได้ <laughs> จะพูดรัสเซียทำไม นั่นไง อรุณสวัสดิ์จริงด้วย เอ้ย รู้ รู้ AI รู้ โอเค โอเค ก็ต้องรู้แหละ แล้วไงต่อ ไม่ใช่ เอาอีกแล้ว <laughs> มีปัญหา พิมพ์ว่าอะไรอะ ลืมแล้วเนี่ย พิมพ์ว่าอะไรวะ นี่ไง เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ถ้าพิมพ์มั่ว AI จะรู้เรื่องไหมเนี่ย แล้วถ้าพิมพ์มั่ว AI รู้เรื่องปะ นั่นไงพิมพ์มั่ว ไม่รู้เรื่องเลย <coughs> ไม่รู้จริงๆด้วย ดูดิ ภาษารัสเซียใช้ได้ไหมเนี่ย ได้ไหม อันนี้น่าจะได้แหละ เขียนถูกไหมเนี่ย <laughs> เอ้า ทำไมตอบอีกอย่างหนึ่งอะ พิมพ์อีกอย่าง ทำไมตอบอีกอย่างหนึ่งอะ เอ้ย <laughs> อันนี้ถามแบบกวนตีนแล้วแหละ <coughs> เอาละครับ งั้นก็จบคลิปแค่นี้พอนะครับ ใช่ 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 จบได้หรือเปล่า อ่ะ พิมพ์อย่างเงี้ย ดูดิ มีปฏิกิริยาครับ AI มีปฏิกิริยาไว้อย่างเงี้ย เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวพิมพ์อีกรอบ ตอบกับ AI ไปว่าไง อ้าว เฮ้ย ไปไม่ได้ <laughs> แล้วก็บางที AI มันก็จะไม่ตามใจคนนะครับ AI ต้องแบบเว้นระยะห่างสักนิดหนึ่ง อันเนี้ยต้องเว้นระยะห่างกับ AI ใช่ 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 โอเค <laughs> แล้วครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวลืมอะไรไปเปล่า ลืม <laughs> ลืมอะไรไปนะ เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลองพิมพ์อย่างเงี้ย ดูดิรู้เรื่องปะ <laughs> อ้าว เฮ้ย รู้อ่ะ ก็รู้เรื่อง เอาอีกแก เฮ้ย กลับไปพิมพ์แบบนั้นอีก เดี๋ยว แล้วครับ จบคลิปแค่นี้ครับ อ่ะ ปิดคลิปไป